ขณะนี้กำลังลงจากดอยสูงนะครับ บ้านหนองยาไซนะครับ
ห้วยหญ้าไซ
ห้วยยาไซห้วยยาไซขอโทษด้วยครับ เป็นหนทางที่
สูงชัน
ชันสูงชันขนาดนะครับ ประมาณสี่ห้าองศาแล้วครับ มันต้องใช้รถที่มี
โฟวิน
โฟวินขึ้นมา แล้วก็เป็นเครื่องที่ สูง ถ้าแรงม้าต่ำก็ไม่สามารถที่จะขึ้นได้
เนี่ยเนี่ยลงเนี่ยเนี่ยเนี่ยลงมา
อันนี้ลงครับ ชันมากเลยครับ
สี่สิบ
สี่ห้าองศาได้เลยครับ
ห้าองศา สี่สิบห้าองศา
ครับสี่ห้าองศา
อันตราย
อันตรายครับอันตราย ถ้าผู้ไม่ชำนาญทางไม่จำเป็นต้องขึ้นนะครับ เดินขึ้นมาอย่างเดียวครับ ต้องเดินขึ้นมาอย่างเดียวครับ
เนี่ยมาหารายชื่อนะครับ
ครับครับ
เนี่ยมาหารายชื่อ
ผมกำลังมาครั้งแรก
แต่ละหมู่บ้าน
ครับ ผมกำลังมาครั้งแรกในเสียวๆอยู่ ระวังรถข้างหน้านะป่า อ่าอ่าโอเค ไปได้แล้วครับ หมู่บ้านนี้ออกจากไอ
สิบกว่ากิโล
ไปปากทางประมาณสิบกว่ากิโลครับ
ไปถึงตำบลป่าแดดนะสิบกว่ากิโล
อ่าไปถึงตรงนั้นครับ
ตกกระเด็นเลยครับ
ไม่ยอมไม่ยอม <laughs> ไม่ยอมหลีกไม่ยอมหลบรถเลย
ไม่หลบรถเลยไม่กลัวตายเลยครับ อายุยังน้อยนะ
ครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับ หมู่บ้าน
หมู่บ้านใหญ่ที่สุด
หมู่ที่หมู่บ้านใหญ่ครับ
ในตำบลป่าแดด
ครับ
คะแนนพันกว่าเสียงนะ
ครับ
สองหมู่บ้านนี่นะ คะแนนพันฝ่านะ
อ้าวทำไม ระวังระวัง ส่วนมากเขาขับรถไม่ไม่ไม่รู้จักกฎจราจรเนาะ
บนดอยนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
ไม่ค่อยรู้จักกฎจราจรอะไร
ไปกับขี่ก็ซื้อเอาทั้งนั้นนะ
เพราะฉะนั้นคนในพื้นที่ในเมืองต้องเวลาขับรถมาต้องมันระมัดระวังด้วยนะ
อ๋อ
โอเคเนาะ
อืม